สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ ที่วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ จากสูตรหวยฮานอยนะครับ ก็ จะเป็นของ เลขดับนะครับ เลขวิ่งเลขรูดเลขวิน แล้วก็มีเลขชุดด้วยนะครับ มาดูเลขดับก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ดับแน่ๆล่างนะครับ เข้ามาก็อันนี้ดูได้ฟรีเลยนะครับ สรุปมาจากสถิติแล้วนะครับสำหรับคนที่ สูตรมันดูยากสรุปให้หน่อยก็นี่นะครับ ดับแน่ๆนะครับ7กับ5ดับแน่ๆนะครับ หลัก10ล่างนะ ดูด้วยนะครับว่ามันหลักไหนหลักไหนนะครับ อันนี้ก็หลักหน่วย ก็ถ้ามีเลข7เลข5อยู่หลัก10ล่างนะครับ ตัดออกไปได้เลย มันไม่มาแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือวิธีการดูนะ ก็เข้ามาดูฟรีได้ทุกวันนะครับ แล้วก็จะเป็น ดับแน่ๆบนนะครับ บนก็จะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ ก็คัดเน้นๆมาให้2ตัวนะครับ เผื่อใครมีเลขชุดอยู่อยากจะไปตัดออก ก็เอาเลขพวกนี้ไปตัดออกได้นะครับ เป็นเลขที่สรุปมาจากเลขดับนะครับ สูตรเลขดับพวกนี้นะครับ มันมีหลายๆสูตรแล้วก็สรุปมาให้นะครับ อันนี้ดับแน่ๆนะครับ บนล่างไปแล้ว ก็มีเลขวิ่งเลขรูดนะครับ เอาไปรูด รูดบน3ตัวเลขวิ่ง ก็เป็นเลขเด่นนั่นแหละครับ บางคนก็เรียก เอาไปเลขเล่นเลขวิ่งก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ใครเอาไปรูดก็ ไอ้ที่มีเลข0ที่มีเลข3ที่มีเลข4ก็เอาไปซื้อได้ แล้วก็ถ้ามันเยอะไปก็ไปหา เลขดับเลขตัดออกนะครับ คือมันมีเทคนิคอยู่ คิดว่าคนที่ เล่นหวยที่รู้จักสูตรหวยก็จะเอาไปใช้งานเป็นนะครับ เลขวินก็เหมือนกันนะครับ เลขวินก็จะมาเยอะตัวหน่อย แต่ในเนี้ยสลับไขว้กันไปไขว้กันมา มันจะออกแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ8 9 8 5 8 2 8 6 8 1 8 3 8 4อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมี1ชุด1คู่ในเนี้ย ถ้าสลับไปสลับมาแล้วมันก็จะ ออกแน่ๆนะครับ อันนี้เป็นเลขบินเนาะ ถ้าบอกว่ามันเยอะไป ก็มีเลขดับให้นะครับ เลขดับมาตัดออกนะครับ จะดูดับที่สรุปให้หรือจะมาดู เนี่ยสูตรดับอะไรพวกนี้มาตัดออกเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แล้วก็จะมีเลขชุดนะครับ เลขชุดแนะนำก็จะมี64 ชุดนะครับ ก็แน่ๆแหละน่าจะมี1ตัวในนี้แหละ ล่างนะครับก็มาดูประกอบได้ว่าเลขชุดที่เราจะซื้อมันมีในนี้ไหม ถ้าใครอยากจะเอาตรงนี้ไปใช้เลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ64ชุดถ้ามีนี่ก็ ถ้าซื้อตรงนี้เขาจ่ายบาทละ90นะเราซื้อ64มันก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่เล่นอยู่เล่นหวยก็จะรู้ว่าลงทุนแบบไหนมันได้กำไรนะครับ ส่วนคนที่ไม่รู้ก็อยากจะได้2ชุด3ชุดอันนั้นไม่ใช่เรียก ลงทุนนะครับอันนั้นเรียกว่า เล่นหวย <laughs> ถ้าลงทุนเขาก็จะวัดว่า ซื้อ64ชุดถ้าถูก มันได้90เราก็ได้กำไรนี่หว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ถูกทำยังไงเขาก็จะมีสเต็ปต่อไปนะครับ ว่าเราจะ ตามแบบไหนตามแบบ คูณ เบิ้ลอะไรครับ อะไรเงี้ยครับ มันมีวิธีอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ขอพูดถึง อันนี้ก็เป็น2ตัวบนนะครับเลขชุด2ตัวบนก็8 8 64ชุดเหมือนกันนะครับก็จะมีในนี้ ใครที่เล่นเป็นเขาก็จะไปเลือกไปคัดออกได้เองนะครับถ้าใครมี หลายๆเจ้าก็มาดูมาชนกันนะครับมันก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็3ตัวบนนะครับเป็นเลขชุดนะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึง900ชุดนะ <laughs> เพราะว่า เว็บนี้นะครับ เขาจ่ายบาทละ900นะครับถ้าเราซื้อ500ตัว แล้วมันถูกบาทหนึ่งเราก็ได้กำไรบาทละ300นะครับ อันนี้เป็นหลักการลงทุนนะครับแต่หลายคนว่ามันเยอะ มันเยอะก็เหมือนเดิมนะครับหาเลขดับมาตัดออกนะครับ <laughs> มันมีวิธีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ วิเคราะห์ไว้ให้ สามารถเข้ามาดูฟรีได้เลยทุกวันนะครับทุกวันหวยออกเสร็จก็ ค่ำๆหน่อยก็จะอัปเดตนะครับ สักประมาณ ไม่เกิน4 ทุ่มมันก็จะเปลี่ยนบางวัน ไม่อยู่บ้านหรือว่ามีปาร์ตี้อะไรก็อาจจะเลทๆหน่อยนึงแต่ก็อัพทุกวันนะครับ ถ้าไม่อัพก็ทักมาบอกด้วยนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับมาเลือกดูได้นะครับฟรีๆนะครับตรงนี้ดูฟรี ขอบคุณครับสวัสดีครับ